สวัสดีครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง IT around U นะครับ วันนี้อาจจะดูชื่อแปลกๆไปนะครับ อาจารย์ขึ้นหัวข้อว่า Looker Studio นะครับ Looker Studio นั้นนะครับเป็นชื่อใหม่ของตัว Google Data Studio ครับ เพิ่งมีการเปลี่ยนชื่อใหม่เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่ฟีเจอร์ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะ วันนี้นะครับอาจารย์จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายงานวันหยุดนะครับ ซึ่งอาจารย์เคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็มี FC นะครับบอกว่า เอออาจารย์ครับ ช่วงที่เราลาวันหยุดเนี่ย มันมีเป็นค่อมวันของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ทำยังไง มันถึงจะไม่เอาวันหยุดวันนับเป็นวันลาของเรานะครับนะ เราจะมีวิธีการอย่างไร สามารถออกรายงานได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย ขอบคุณมากครับ เรามาดูที่การสร้างแบบฟอร์มของ Google ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้อาจารย์จะไม่เน้นอะไรมากนักนะครับ ก็จะอธิบายโดยคร่าวๆให้พวกเราดูว่าพนักงานทุกคนหรือว่าทุกคนที่อยู่ในหน่วยงานของเรานะครับ สามารถที่จะมากรอกแบบฟอร์มนี้เพื่อขอเป็นวันลาได้ของตัวเองนะครับนะ ซึ่งอาจารย์ขอเป็นแบบฟอร์มง่ายๆนะครับ มีการแจ้งชื่อเลือกประเภทของวันลานะครับ ลาจากวันที่เท่าไหร่นะครับ ลาจากวันที่เท่าไหร่ ถึงวันที่เท่าไหร่ ด้วยเหตุผลอะไรนะครับ ท่านจะปรับลดหรือเพิ่มเติมมากกว่านี้ ก็แล้วแต่ความต้องการเลยนะครับนะ เมื่อเราทำแบบนี้เสร็จนะครับ พอเรา test เสร็จปุ๊บนะครับ เดี๋ยวจะลอง test ให้ดูนะครับสมมุตินะครับ เอาแบบง่ายๆนะครับ เอาแบบว่าเราคุ้นเคยนะครับ อาจารย์ก็พิมพ์นะครับ ลาพักผ่อนนะครับ ช่วงวันที่ขอเลือกเป็นวันที่ 21 ตุลานะครับ จนถึงวันที่ 25 ตุลานะครับ แล้วก็หมายเหตุก็คือพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ใส่แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ส่งการลาของเรานะครับ เข้าไปสู่ระบบขององค์กรนะครับนะ ที่เราสร้างง่ายๆแบบนี้แล้วก็ส่งได้เลยนะครับ เมื่อเราส่งเสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะเจอก็คือนะครับ ก็จะมีการตอบกลับใช่ไหมครับ แล้วก็จะลิงก์ไปที่ตัว Google Sheet ของเรานะ เราลองคลิกเข้าไปในตัว Google Sheet ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะลองคลิกให้ดู ตรงนี้นะครับเป็น Google Sheet ที่ระบบสร้างขึ้นมาให้นะครับ อันนี้คือข้อมูลลาที่อาจารย์กรอกเข้าไปล่าสุดนะครับ ว่าจะมีการลาตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาจนถึง 25 ตุลาคมนะครับ พักผ่อนกับครอบครัวนะครับ ส่วน 2 คอลัมน์นี้เป็นคอลัมน์ที่อาจารย์ลองทดสอบเพิ่มมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีการใส่สูตรเข้ามาให้นะครับ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องของสูตรนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูก่อนว่า มันจะไปคร่อมวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดพิเศษของประเทศไทยได้ยังไงนะครับ ขออธิบายด้วยปฏิทินตรงนี้แล้วกันนะครับ เราเริ่มลาวันที่ 21 ตุลานะครับ ซึ่งเป็นวันศุกร์เนาะก็ต้องถูกหัก 1 วันนะครับ เสาร์อาทิตย์ 22 23 นี้ต้องไม่ถูกหักนะ ถือว่าเป็นวันหยุดราชการนะครับ 24 จันทร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุดชดเชย วันปิยมหาราชวันที่ 23 เนาะ ก็เลยมาชดเชยวันที่ 24 นะครับ แล้วก็เราจะโดนหักอีก 1 วันก็คือวันอังคารที่ 25 ครับ สรุปแล้วในการหยุด 5 วันนี้นะครับ เราจะโดนหักวันลาเพียง 2 วันนะครับ วันที่ 21 และวันที่ 25 ตุลาคมนะครับ 24 เป็นวันหยุดชดเชยนะครับโอเค คราวนี้เรามาดูสูตรกันนะครับ ตรงนี้อาจารย์เพิ่มนะครับนะ เพิ่ม header ให้มันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยตัว Google Form นะ มันจะมีข้อมูลที่เรากรอกอยู่แค่ประมาณถึงคอลัมน์ F นะครับนะ แต่คอลัมน์ G แล้วก็ H นั้นอาจารย์เพิ่มเองนะครับ อันนี้อาจารย์เพิ่มเองนะครับ ตรงนี้นะ เพิ่มหัวเอง แล้วก็ต้อง2อันเลยนะครับ แล้วก็ เมื่อเพิ่มหัวเองปุ๊บนะครับ ตรงนี้อาจารย์ก็จะมาใส่สูตรครับ เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ สูตรของอาจารย์มันคำนวณออกมาได้ 5 ครับ ก็คือมันจะเอาวันที่เราลาถึงวันที่เท่าไหร่ตั้ง แล้วก็มาลบด้วยวันที่เราเริ่มลานะครับ เอามาลบกันนะครับ ก็คือการหักลบเพื่อให้ได้คำตอบที่ออกมาเป็น 5 เนี่ย มันมีหลายวิธีการนะครับ ตัวอย่างเช่น อาจารย์ใส่สูตรง่ายๆเลยนะครับ คืออาจารย์บอกว่า เอานะครับ เอา e 2ตั้ง นะครับ e 2ก็คือ ตรงนี้ แล้วก็เอามาลบด้วย d 2ก็คือตรงนี้ นะครับ เอาตัวนี้ตั้งนะครับ คอลัมน์ e ตั้งมาลบด้วยคอลัมน์ d นะครับ ลบกันแล้วมันเหลือ 4 ครับ ซึ่งมันน่าจะมีการคำนวณผิดพลาดอะไรบางอย่างเนาะ จริงๆเนี่ยถ้าเรานับวันลาตามนี้ มันน่าจะเป็น 5 วัน ถูกไหมครับ 21 22 23 24 และ 25 ครับ ดังนั้นอาจารย์เลยต้องบวก 1 เข้าไปจากผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของผลลัพธ์ 5 ที่อยู่ตรงนี้นะครับนะ เราก็ได้คำตอบนี้ออกมานะครับ ความน่าสนใจต่อมาครับ เราจะทำอีกคอลัมน์หนึ่งนะ แล้วหาคำตอบครับว่า แล้วมันหาคำตอบออกมาได้อย่างไรว่า วันหยุดที่เราจะถูกหักจริงๆเนี่ยวันลานะครับ มันคำนวณออกมาได้ 2 ได้ยังไงน่าสนใจนะครับ สูตรเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันก่อนนะครับ สูตรของเรามีอยู่ว่า เราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า network days นะครับ จากคอลัมน์ D2 ก็คือตรงนี้นะครับ จนถึง E2 ก็คือตรงนี้นะครับ คอลัมน์ network day นะครับ มันจะเป็นคอลัมน์ที่โทษทีครับ ฟังก์ชันนี้นะ ฟังก์ชันนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้หาจำนวนวันนะครับ โดยจะตัดวันหยุดปกติให้นะครับ ก็คือวันเสาร์และอาทิตย์นะครับนะ ฟังก์ชันนี้นะครับ จะตัดวันเสาร์และวันอาทิตย์ออกให้เรานะครับ เราสามารถปิดคอลัมน์ตรงนี้ได้เลยนะครับนะ เราสามารถปิดคอลัมน์ตรงนี้ได้เลย แต่อาจารย์มีคอมมาช่วงที่ 3 ครับ โดยจะบอกว่าให้ไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมในชีตที่ชื่อว่า holiday นะครับ จากคอลัมน์ A2 นะครับ จนถึง A8 ตรงนี้อาจารย์เพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นวันหยุดพิเศษของประเทศไทยครับ ตัวอย่างเช่น วันหยุดชดเชย วันหยุดนักขัตฤกษ์ วันสงกรานต์อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นไปตามปฏิทินของแต่ละประเทศ ของประเทศไทยก็จะมีความแตกต่างจากของประเทศอื่นๆ ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาวันหยุดพิเศษพวกนี้ไปใส่ในคอลัมน์ A2 ถึง A8 ในชีตที่ชื่อว่า Holiday นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูนะครับนะชีต Holiday ที่อยู่ด้านล่าง ก็เป็นชีตที่อาจารย์สร้างขึ้นมาใหม่เองนะครับนะ ชีตนี้อาจารย์สร้างขึ้นมาใหม่เอง โดยการก็ไปกดบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่า Holiday นะครับ เราก็ตั้งชื่อเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วเราก็ไปดูซิว่าในนั้นมีอะไรนะครับ ในนี้อาจารย์แบ่งข้อมูลออกเป็น 2 คอลัมน์นะครับ โดยอาจารย์บอกว่าตั้งแต่ A2 จนถึง A8 นะครับ ก็คือตรงนี้นะอาจารย์อยากให้มันมีวันหยุดพิเศษอะไรบ้าง ของบริษัทของหน่วยงานราชการของเรา เราก็ใส่เข้ามานะครับ อย่างวันที่ 24 เดือน 10 เนี่ยอาจารย์สมมุติว่ามันเป็นวันหยุดชดเชยวันปิยมหาราชแล้วกันนะครับ อาจารย์ก็จะใส่ความหมายไปด้วย อ๋อ วันหยุดชดเชยอะไรแบบนี้นะครับ เรามีวันหยุดอีกกี่วันที่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เราก็ใส่มานะครับ ถ้าใส่ยาวกว่านี้ก็ยิ่งดีครับ ได้เลยนะ แต่เราก็ต้องไปปรับสูตรในชีตแรกตรงนี้ด้วยนะครับนะ อย่าลืมไปปรับสูตรนะ จาก A8 ตรงนี้ เราก็เพิ่มเป็นสมมุติเป็น A เอา 8 ออก อาจจะเป็น A 20 เราก็ใส่เลข 20 แทน 8 เข้าไปตรงนี้นะครับ มันก็จะไปคำนวณช่วงวันหยุดที่เราระบุไว้ในนั้นให้คำตอบเลยได้ออกมา 2 โอเคไหมครับนะ คราวนี้ในหลักการแบบนี้นะครับอาจารย์ขอแบบเอาแบบง่ายๆแล้วกันนะก็คือว่าตอนนี้เวลาที่มีคนลาเข้ามาถูกไหมครับ สูตรพวกนี้มันก็จะยังไม่คำนวณลงมานะ เราก็สามารถลากลงมาแบบนี้นะครับ คุมแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากลงมาแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ มันก็จะคำนวณออโต้ให้นะครับ อัตโนมัติเลยแบบนี้นะครับ อาจจะต้องมาแมนนวลเองนิดนึงนะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีอีก วิดีโอคลิปหนึ่งอาจารย์สอนให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรครับ มันจะใส่สูตรให้เองอัตโนมัติ เมื่อข้อมูลของ มีการเพิ่มเข้ามานะครับ การลามีการเพิ่มเข้ามานะ มันจะมีการ ใส่สูตรของเราไล่ลงมาเลยอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอไปค้นแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะใส่ไว้ที่รายละเอียดที่คลิปด้านล่างนะครับ เราจะได้เอาไปทำเป็น automatic ให้มันดูแบบเจ๋งๆ ว้าวๆไปเลยนะครับนะอันนี้ขออธิบายอย่างง่ายๆนะครับนะ ให้มือใหม่เขาไม่สับสน โอเค เมื่อเราคัดลอกสูตรลงมาแล้วนะครับ มันก็จะคำนวณใหม่ตามวันและเวลาที่คนนั้นลานะครับ โอเค เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เราก็เปิดอีกแท็บหนึ่งเลย แล้วเราจะไปที่ DataStudio นะครับ อย่าลืมนะ DataStudio เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วครับ แต่การเข้ายังเข้าเหมือนเดิมนะครับ เราก็ยังพิมพ์ว่า datastudio.google.com นะครับ แล้วก็ enter ตอนอาจารย์เข้ามาครั้งแรก ตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่าโลโก้ตรงนี้ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นคำว่า Looker Studio นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะครับนะ เมื่อเราเข้ามาปุ๊บ เรากดเครื่องหมายบวกที่ตัวรายงานว่างเปล่า รอสักครู่นะครับ จากนั้นเขาก็ถามเราว่าข้อมูลที่เราจะเอามาสร้างเป็นรายงานนั้น มาจากแหล่งข้อมูลประเภทไหนครับ เราก็เลือกเลยนะว่าชีตของเรามาจาก Google Sheet นะครับ แล้วก็แบบฟอร์มขอรายงาน วงเล็บการตอบกลับนะครับ คลิกเลย นะครับ แล้วเราก็ เลือกที่ตัว การตอบแบบฟอร์ม 1 นะครับ แล้วก็เพิ่มเลย รอสักครู่นะครับ เขาก็จะให้เรากดปุ่มเพิ่มในรายงานอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าข้อมูลเราก็จะถูกดึงเข้ามาในตารางตัวอย่างที่เขาเตรียมไว้ให้นะครับ จากนั้นครับ ขยายเนาะแล้วก็ลากลงมาในจุดที่เราอยากวางตารางนะครับ เดี๋ยวลองใส่ข้อมูลให้ เรียบร้อยนะครับนะ มีชื่อละ มี จากวันที่อะไรนะครับ คนนี้ลาจากวันที่อะไร ถึงวันที่อะไรนะครับ เราก็มาใส่ข้อมูลนิดนึง นะครับ แล้วก็ ประเภทการลาเป็นลาแบบไหนนะครับ หมายเหตุมีไหม นะครับ แล้วก็ รวมวันหยุดทั้งหมดนะครับ ที่แบบยังไม่หักเลยนะ แล้วก็หักวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ครับ โอเคครับ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไอ้เจ้า Record เขาเนี่ยมันแถมมาเนาะ เราก็ไม่อยากได้ เราก็เลยต้องไปลบมันออก มันอยู่ที่ด้านล่างนะครับ อยู่ในส่วนของตัว Matrix นะครับนะ ให้มาที่บริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีกากบาท X สีแดง กากบาท X สีเทาอยู่ตรงนี้นะครับ กดลบทิ้งไปได้เลย จากนั้นครับก็จะเหลือเฉพาะ Data ที่เราอยากใช้งานนะ จัดช่องไฟให้สวยงาม นะครับ คลิกมาแล้วก็คลิกค้างไว้นะครับ เราก็เลื่อนปรับนะ เลื่อนปรับให้สวยงามเลย สมมุติว่าอาจารย์คิดว่ามันสวยงามแล้วนะครับ เอาประมาณนี้นะ อาจารย์อาจจะไม่เน้นความสวยงามนะครับ เน้นองค์ความรู้ให้เราได้ใช้งานแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานนะครับนะ โอเค สมมุติว่าสวยแล้วละกันนะ ขอให้มันสวยขึ้นนิดนึงครับ เรามาดูที่รูปแบบนะครับ เรามาดูที่สีของตาราง สีตารางครับ แถวคี่ เลือกสีหนึ่ง แถวคู่ เราก็เทอีกสีหนึ่งนะครับ จะได้ดูได้ง่ายดายนะครับ โอเค คราวนี้เราก็จะเห็นแล้วเนาะว่ามีคนลาเข้ามาวันไหนบ้าง ใครอะไรยังไง แล้วก็ เป็นวันหยุดนะ คำนวณวันหยุดที่ ไม่มีการหักเลย ไม่มีการหักเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะได้ค่า 5 เราอยากโชว์ไหม ถ้าโชว์ก็เอามาแสดงนะครับ หักวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วครับ เหลือ 2 วันนะ แบบนี้นะครับ เป็นคำตอบที่ทุกคนอยากได้นะครับ สิ่งนี้ ความสามารถนี้จากแลบนี้นะครับ สิ่งที่อาจารย์อยากโชว์ให้เห็นก็คือว่าอะไรที่มันยากๆเนี่ย ที่ดูในตัว Looker หรือว่า DataStudio เดิมเนี่ย ไม่มีสูตรหรือไม่มีฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชันมันอาจจะมีไม่เยอะเท่าไหร่ ให้เราไปจัดการข้อมูล อยู่ในตัว Google Sheet ให้เรียบร้อยนะ ต้องบอกว่าใครเนี่ยยิ่งเก่ง Excel หรือว่าเก่ง Google Sheet นะ เราจะสามารถใส่สูตรแบบพวกนี้ได้เยอะแยะมากมายเลย ทำสูตรให้เรียบร้อย หาคำตอบให้เรียบร้อยจากตัวใน Google Sheet นะครับ จากนั้นค่อย move data ทั้งหมดเข้ามาในตัว Looker จะง่ายมากเลยนะครับ อันนี้เป็นวิธีการนะครับ วิธีการที่อาจารย์ทำนะ วิธีการการได้มาซึ่งคำตอบนี้มันอาจจะมีหลายวิธีนะ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนถนัดแบบไหนนะครับ สมมุติไหนๆครับพูดถึงเรื่องนี้ละ เพิ่มให้อีกนิดนึงครับ อยากค้นนะครับ อยากค้นว่า ค้นชื่อได้ เกิดมีใครขอลาเขาอยากดูว่ามันมีการลาของเขายังไงเท่าไหร่บ้างแล้วนะครับ เราก็เอาแบบรายงานแบบเลื่อนลงนะครับ เอามาวางไว้สักที่หนึ่ง ตรงนี้เขาจะให้เราค้นจากชื่อเนาะ เราก็สามารถที่จะค้นได้ว่ามีพนักงานคนไหนขอลาช่วงวันไหนยังไงบ้าง เป็นกี่วันนะครับนะ เราก็ใส่ชื่อแบบนี้ให้ค้นเลย เราใส่แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองจับที่ตารางทีหนึ่งนะ มีอะไรให้เล่นบ้าง เดี๋ยวจะลองไล่มาให้ดูนะครับ มีการแสดงสรุปแถวด้วย ลองดูซิ มันก็จะมีตรงนี้ครับว่าคุณทำรายการไปแล้วกี่รายการนะครับ ลองเลื่อนดูนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถปรับแต่งตามความชอบและการใช้งานของแต่ละคนได้เลย เดี๋ยวลองค้นให้ดูนะครับ ค้นได้จริงหรือเปล่านะครับ ลองกดรูปดวงตาหรือว่าวิวตรงนี้ดูนะ อย่างเช่นนะครับ มีพนักงานมาถาม อาจารย์โจ้ โจ้แบบนี้นะครับ ลาแล้ว กี่ครั้งนะครับ เราก็จะค้นดูนะครับ สมมติว่ามีโจ้2อันนะ อาจารย์โจ้เท่านั้นปุ๊บ มันก็จะลา มันก็จะ list ออกมา1รายการนะครับว่าอาจารย์โจ้เนี่ยมีการลาตั้งแต่วันที่ 21 ตุลาครับ ถึงวันที่ 25 ตุลา เป็นการลาพักผ่อนนะครับ รวมเป็นจริงๆเขาเป็นช่วงของการลาคือ 5 วันนะ แต่เขาจะโดนหักตามระบบจริงๆเนี่ยเพียงแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะครับนะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นรายงานที่น่าจะโดนใจได้หลายคนนะครับนะ ลองเอาไปปรับประยุกต์กับการใช้งานจริงของเรานะครับ ส่วนความสวยงามตรงนี้อาจารย์ยังไม่พูดถึงนะ อาจารย์เน้นผลลัพธ์นะครับ ที่ให้ทุกคนสามารถที่จะไปต่อยอดได้เองนะครับ เดี๋ยวความสวยงามของพวกเราเดี๋ยวเราทำเองได้นะครับนะ อาจารย์คงจะไม่ ไปทำตรงนั้นเพิ่มให้เพราะว่ามันจะทำให้คลิปนี้ยาวเกินไปนะครับ เราค้นเสร็จดูเสร็จก็กดรีเซ็ตครับ มันก็จะกลับมาตั้งต้นเหมือนเดิมนะ ให้เราสามารถที่จะสืบค้นได้นะครับ โอเคครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังศึกษาการใช้ DataStudio ซึ่งเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Looker เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอคลิปความรู้ถัดไป ฝากกดไลค์ แชร์ Subscribe ด้วยนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ